สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พวกเราตัวแทนองค์การบริหารนักศึกษาภาคปกติ หน่วยงานด้านศิลปวัฒนธรรม กองพัฒนานักศึกษา มหาวิทยาลัยราชภัฏวไลยอลงกรณ์ในพระบรมราชูปถัมภ์ วันนี้พวกเราจะมานำเสนอผลงานชื่อเรื่อง มหัศจรรย์แห่หางหงส์ธงตะขาบ สวัสดีครับ กระผมนายภาคินเจริญวัย ขณะนี้ดำรงตำแหน่ง วี อาร์ ยู Ambassador สองพันยี่สิบสอง ครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวปัทมาชัยบุรินทร์ ขณะนี้ดำรงตำแหน่ง Miss วี อาร์ ยู Ambassador สองพันยี่สิบสอง ค่ะ
ครับ ถ้าหากทุกท่านพร้อมแล้ว ขอเชิญทุกท่านรับชมและรับฟัง ประเพณีแห่หางหงส์ธงตะขาบ ขอเชิญครับ อ่าและขณะนี้พวกเราอยู่ที่ไหนกันครับ
สังเกตได้จากวิวทิวทัศน์ด้านหลังของเราเลยนะคะ ขณะนี้เนี่ยเราอยู่กันที่ทุ่งนามอนจังหวัดปทุมธานีนั่นเองค่ะ
ทุ่งนามอญจังหวัดปทุมธานีครับ อ่าแล้วก็ประเพณีหางหงส์ธงตะขาบที่เราได้เอ่ยกันไปเมื่อสักครู่นะครับ มีประวัติความเป็นมาแล้วก็มีความสำคัญยังไงกับชาวมอญเนี่ยทราบไหมครับ
ต้องขอบอกเลยนะคะว่าทางนี้เนี่ยยังไม่ทราบในส่วนของข้อมูลตรงนั้นนะคะแต่ว่าวันนี้เนี่ยเรามีสัมภาษณ์ชุดพิเศษนะคะ
อืม ครับ
กับบุคคลที่มีความรู้เกี่ยวกับประเพณีหางหงส์ธงตะขาบของเรานั่นเองซึ่งก็คือคุณป้าต้อยนั่นเองค่ะ
อา ครับ อาแล้ววันนี้ป้าต้อยมีความรู้มีประสบการณ์เกี่ยวกับประเพณีหางหงส์ธงตะขาบยังไงมาบอกพวกเรา เราไปพบกับป้าต้อยกันเลยนะครับ
ไปกันเลยค่ะ
ไปกันเลยครับ ครับทุกคนแล้วขณะนี้นะครับพวกเราสองคนนะครับก็อยู่กับป้าต้อยนะครับผู้ที่อ่าบุคคลที่มีความเชี่ยวชาญนะครับด้านประเพณีและวัฒนธรรมของชาวมอญนะครับแล้ววันนี้ป้าต้อยนะครับท่านก็ให้เกียรตินะครับมาให้ความรู้มอบความรู้และประสบการณ์ให้กับพวกเรานะครับเดี๋ยววันนี้ให้ป้าต้อยนะครับแนะนำตัวให้เราฟังสักหน่อยนะว่าป้าต้อยเนี่ยมีประวัติความเป็นมายังไงและขณะนี้ประกอบอาชีพอยู่จังหวัดไหนครับ
ค่ะ ค่ะ เมียเงินละอาว ภาษามอญนะคะสวัสดีค่ะ
ครับ <chuckles>
สวัสดีกันแบบชาวมอญนะลูกนะ
ครับ
ป้าต้อยก็เป็น เอ่อ บ้านเกิดเมืองนอนอยู่ที่นี่แหละ เป็นชาวมอญเนาะ
อื ม
อยู่กันมาตั้งแต่รุ่นปู่ย่าตายาย
ครับ
ได้ ได้ เอ่อ รักษาประเพณีวัฒนธรรมนะคะ เพราะว่าป้าต้อยเห็นความสำคัญว่า เอ่อ รุ่นป้าต้อยหมดรุ่นนี้น่าจะหมดแล้ว ชาวมอญเนาะ
<chuckles>
เพราะว่ารุ่นใหม่ก็จะเป็นนักเรียนนักศึกษาไม่มีเวลาจะมาคุยมาพูดมอญกับเราเท่าไหร่แล้วเนาะ
ครับ ครับ
ได้ ได้แต่ความทรงจำ แต่ก็ยังปฏิบัตินับถือผีบ้านผีเรือนชาวมอญตลอด
ครับ
ยังไม่ทิ้งยังไม่ผิดผีอะไรนะลูกนะ
ครับ
สถานที่แห่งนี้ค่ะ
อา เมื่อกี้ก็ถือว่าได้เรียนภาษามอญไปแล้วหนึ่งคำนะคะ
อา ใช่
เยอะ
สำหรับคำว่าสวัสดี
แล้วครับ
เยอะ
นะคะ
<chuckles>
เยอะ
ครับ
เยอะนี่ก็คือจ้ะ
อ๋อ
อ๋อ
<clears throat> เนาะ ภาษามอญเขาจะ เอ่อ ไม่คะ ไม่ขา ไม่คะ เยอะ
เยอะ
อ๋อเยอะใช้คำว่าเยอะนะครับ
เยอะอัว อัวก็คือฉัน คือเราอะไรเนี่ยค่ะ
อ๋อ
จ้ะ
ครับ
นะคะ
ถือว่าเราก็ได้ทำความรู้จักกับคุณป้าต้อยไปในเบื้องต้นแล้วกันนะคะ
ค่ะ
ใช่ครับ
ขออนุญาตเข้าเรื่องเลยละกันหนูมีคำถามมาถามป้าต้อยค่ะพวกหนูเนี่ยสงสัยกันมากเลยค่ะว่าประเพณีแห่หางหงส์ธงตะขาบเนี่ยมันคือประเพณีอะไรคะ
ได้ค่ะ ค่ะ
อา
เออ เป็นประเพณีสืบทอดของชาวมอญนะ วัฒนธรรมของชาวมอญ ซึ่งว่าเขานับถือและเชื่อ
อืม ครับ
ว่าการบูชาหางหงส์นี้ก็เหมือนเปรียบเสมือนบูชาบรรพบุรุษเทพยดานะคะ เพื่ออา อา อารักษ์เพื่อให้เราอยู่เย็นเป็นสุข อะไรประมาณนี้ค่ะ
อืม เพื่อให้เกิดความเจริญรุ่งเรืองใช่ไหมครับอา
ค่ะ ใช่ความเจริญรุ่งเรืองนะ ทุกบ้านเขาก็เลยนิยม
ครับ
ถึงเวลาเทศกาล เอ่อ ประจำของชาวมอญเราอะนะ
อืม
จะเป็นกฐินหรือว่าสงกรานต์ งานมงคลต่าง ๆ เนี่ยนะ น่าจะหยิบออกมาใช้กัน
ครับ
นะคะ เหมือน ๆ หลาย ๆ จังหวัดก็มีตุง แต่ถ้าคุณมาบ้านมอญนะคะ คุณจะได้หางหงส์ธงตะขาบติดมือกลับบ้าน
ครับ
ค่ะ หางหงส์ธงตะขาบ ซึ่งว่าป้าต้อยได้ประดิษฐ์มาเป็นของฝากให้กับนักท่องเที่ยวนะคะ
เป็นของฝาก
อ๋อ
มีทั้งตัวเล็ก
ด้วย
ตัวเล็กก็เป็นธงประจำวันนะคะอย่างนี้ไปตกแต่งบ้านเรือนนะคะ
อืม
เพื่อเป็นสิริมงคล
ครับ
ป้าต้อยเชื่อว่าปู่ย่าตายายเคยสอนว่า เอ่อ บ้านเรือนเราได้ตกแต่งนะคะ กับสีสัน จะเป็นดอกไม้ เป็นหางหงส์อะไรต่างๆคือมันเป็นจินตนาการ
ครับ
นอกจากเรานอนมองหลังคากับข้างฝาคิดอะไรไม่ออกเลย
ครับ
เอ่อ อย่างหงส์คู่นี้ประวัติความเป็นมาตอนแรกก็จะคิดไปต่างๆนานา แต่พอมาคิดถึงหงส์คู่ก็เมื่อ เมื่อสมัยพุทธกาลน่ะ คือว่าเขาได้ต้อง ต้องคำสาป เมืองหนึ่งได้เป็นบาดาลเป็นน้ำเป็นอะไรหมดเลยประมาณเนี้ย ไม่มีแม้แต่ต้นไม้ที่จะเกาะจะเกี่ยว เกี่ยวอะไรแบบเนี้ย แต่ได้มีหงส์อยู่คู่หนึ่ง ซึ่งจะสืบสายพันธุ์มาจนต่อทุกวันนี้อาจารย์ก็คงได้อ่านเจอในประวัติเนาะ เขาได้บินข้ามน้ำข้ามทะเลมาจนแทบจะหมดแรงแล้วนะ จึงได้มาเจอ เอ่อ เป็นโขดเหมือน เอ่อ ก้อนดิน เป็นภูเขาสูงๆเพียงนิดเดียวเกาะได้หนึ่งตัว ใช่ไหม ก็ได้เกิดความคิดแล้วว่าสามีภรรยาจะไม่ทิ้งกัน เนาะ ถ้าจะให้เมียเกาะผัวก็ตาย
ครับ
จ้ะ ตอนนี้ก็ เอ่อ ตัวผู้ก็เลยคิดว่าให้เขาลงไปเกาะเพื่อให้เมียอยู่บนหลัง เพื่อให้ตัวเองรอดชีวิต เมืองนั้นเขาต้องคำสาปอาจารย์เนาะ และได้มีเจ้าแผ่นดินได้ขออธิษฐานไงว่า ถ้าเกิดว่าเป็นไปได้บารมีของเขาพออะไรประมาณเนี้ย ให้ ให้แผ่นดินงอกเกิดขึ้นมาเขาจะสร้าง ใช่ไหม เขาจะสร้าง เอ่อ เป็นเมืองอะ สร้างเป็นเมืองเป็นวัดเป็นอะไรอะ น่าจะเป็นวัดบารมีใช่ไหมคะ ชื่อ ชื่อวัดบารมีที่พม่า และอย่างหงส์เนี่ย อย่างลูก ลูกไปทำ ลูกไปประกอบ ก็จะไปจัดทำเรื่องเล่าขึ้นมาได้ อย่างถ้าตัวผู้คืออะไร ที่นี่ เอ่อ ของทุ่งนามอญป้าต้อยได้คิดขึ้นมาเองว่าป้าต้อยชอบทำปลาตะเพียนทำนู่นทำนี่ใช่ไหม
อ๋อครับ
เอ่อ เขาบอกเชื่อว่ามันเป็น เอ่อ สิ่งมงคลที่เขาทำให้ลูกเต้าได้ดูกันมาเนาะ ได้แขวนในเปลบ้างเรียกขวัญอะไรบ้างต่างๆป้าต้อยจึงทำหางหงส์ซึ่งเป็นหางปลา นะคะ เอ่อ หางหงส์นี่เป็นหางปลา หนึ่งคือความหมาย เอ่อ ถ้าเขาพัดออกคือพัดสิ่งไม่ดีออกไป เราตั้งใจสิ่งดีๆดีหมด ถ้าพัดเข้าก็พัดเอาแก้วแหวนเงินทองเข้าบ้านเรือนเรา หมดเคราะห์หมดโศก และลูกจะทำตัวผู้ก็ได้ ตัวผู้ก็มน มนข้างบนมนข้างล่าง ตัวเมียคือหางปลา เหมาะสมกันนะอาจารย์ คือก็ดูอ่อนหวานนะ ตัวนี้อ่อนหวาน อันนั้นก็น่าจะเข้มแข็งนิดนึงเหมือนตะขาบ
อ่าแล้ววันนี้ก็ผมอยากให้ป้าต้อยเนี่ยฝากข้อคิดเล็กน้อยนะครับให้กับ
จ้ะ
เยาวชนแล้วก็คนรุ่นใหม่อย่างพวกเรานะครับเกี่ยวกับการอนุรักษ์วัฒนธรรมอย่างประเพณีแห่หางหงส์ธงตะขาบนะครับว่าอยากให้อ่าเยาวชนหรือว่าเด็กรุ่นใหม่เนี่ย
ค่ะ
อนุรักษ์ไปในแนวทางไหนครับอยากให้ป้าต้อยแนะนำนิดนึงครับ
ค่ะ เอ่อ เมื่อถึงประเพณีนะคะ ส่วนมากเดี๋ยวนี้
อืม
เอ่อ ชาวมอญชาวไทยจะตื่นตัวนะคะ จะตื่นตัวในการที่อนุรักษ์
ครับ
อนุรักษ์วัฒนธรรม ป้าต้อยคิดว่านะ
ครับ
เมื่อก่อนนี่ยังอยู่ในวงแคบๆในหมู่บ้าน แต่เดี๋ยวนี้ทางจังหวัดนะคะ ทางวัฒนธรรม หรือว่า เอ่อ ทางผู้ใหญ่ในจังหวัดเนี่ย
ครับ
เขาจะขึ้นมาอนุรักษ์กับเราด้วยนะ มา มาแห่หางหงส์ก็เป็นงานใหญ่ของจังหวัดปทุมธานีป้าต้อยก็ฝากน้องๆนะคะว่าอันนี้คือคุณงามความดีได้รำลึกถึงบรรพบุรุษชาวมอญของเรา
ครับ
เราก็อาจวันข้างเมื่อเมื่อแต่ก่อนมาปู่ย่าตายายเราอาจจะเป็นเชื้อสายชาวมอญก็ได้
ครับอืม
เนาะได้ถ่ายทอดออกมาห่างไกลมานะ ก็จึงมาเป็นเราทุกวันนี้
ครับแล้ววันนี้พวกเราก็ขอขอบพระคุณป้าต้อยนะครับที่วันนี้ให้เกียรติมามอบความรู้ประสบการณ์ดีๆให้กับพวกเรานะครับเกี่ยวกับวัฒนธรรมประเพณีของชาวมอญนะครับทำให้เด็กเยาวชนหรือแม้แต่
ค่ะ ค่ะ
คนรุ่นใหม่อย่างพวกเรานะครับได้รู้จักประเพณีของชาวมอญนะครับ ครับและวันนี้พวกเราก็ขอลาไปก่อนนะครับขอบคุณครับ
ค่ะ เจิมปอนละอาว
อืมครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับหลังจากที่ได้รับชมคลิปวิดีโอไปเมื่อสักครู่นี้แล้ว
ค่ะก็เรียกได้ว่าเป็นคลิปวิดีโอที่ให้ทั้งความรู้แล้วก็ความสนุกสนานเกี่ยวกับประเพณีแห่หางหงส์ธงตะขาบของชาวมอญเลยค่ะ
ครับสำหรับโอกาสถัดไปพวกเราจะทำคลิปวิดีโออะไรขึ้นมาก็ขอให้ทุกท่านรอติดตามชมได้เลยนะครับสำหรับวันนี้พวกเราทั้งสองคนขอตัวลากันไปก่อน สวัสดีครับมาเงยละอาว
สวัสดีค่ะ มะเงยละอาว